เช็คดีๆแบงค์ห้าสิบรุ่นนี้มีราคาใบละ สามถึงสี่พัน บาทใครมีดูให้ดีนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรห้าสิบบาทครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทรัชกาลที่เก้าโพลิเมอร์กาญจนาภิเษกครับธนบัตรชุดนี้ผมซื้อพี่เข้ามาในราคา หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทโพลิเมอร์กาญจนาภิเษกที่หายากฟังดีๆนะครับเป็นแบบที่หายากไม่ใช่แบบพบเจอได้ทั่วไปครับท่านใดมีแบงค์ห้าสิบบาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดครับมีแบงค์ห้าสิบบาทโพลิเมอร์กาญจนาภิเษกรุ่นนี้แล้วพร้อมจะเรียนรู้ไปด้วยกันรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เวียงครับสวัสดีพี่นิทัศน์ฮะสวัสดีพี่พยุทธครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่สิริภพครับสวัสดีพี่สุรศักดิ์สวัสดีพี่ฮานาฟีครับสวัสดีพี่เจษดาครับสวัสดีพี่นะครับสวัสดี FC แฟนตัวยงทุกท่านสวัสดีพี่ๆทุกท่านจ้าใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์จ้ามาครับมาครับมาครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาของของพี่ๆเนี่ยมีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะอย่าลืมนะครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามแบบนี้ครับนี่ดูตามมือครับกาน้ำชาถ้วยโถโอชามเบญจรงค์ลายครามผมรับซื้อหมดนะฟังดีๆครับเบญจรงค์หรือลายครามเป็นชิ้นก็รับมีแต่ฝาก็รับมีแต่ตัวก็รับตัวแตกก็รับนะครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับมาครับนี่ครับนี่คือเครื่องเงินครับ วันนี้จะไปเร็วหน่อยนะนี่คือเครื่องเงินครับเครื่องเงินที่พี่ๆทางบ้านเนี่ยมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านแต่พี่ๆไม่รู้คุณค่าครับบางท่านนำไปขายร้านทองนำไปนำไปจำนำลงรับจำนำผมบอกพี่ๆเลยนะครับบางใบมีราคามากกว่าที่พี่ๆคิดครับอย่างเช่นใบนี้ครับอ่ะให้พี่ๆดูแบบนี้ครับแบบนี้ชุดหนึ่งเป็นหมื่น ขันพานแบบนี้ชุดหนึ่งเป็นหมื่นนะครับนี่ครับพานแบบนี้ใบหนึ่งสองสามหมื่นขันพานแบบนี้เก่าๆชุดหนึ่งสภาพสวยสามสี่หมื่นบาทใครมีนะครับแบบนี้ผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับมาครับมาครับเดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะฮะ อย่าลืมนะครับบ้านใดมีพระบูชาครับมีพระบูชาแบบนี้ครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่ไซส์ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงฟังดีๆนะครับไซส์ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงใครมีนะครับพระบูชาอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ยสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอนั้นเพื่อนแล้วส่งรูปมาประเมินราคาครับมาครับมาครับสวัสดีพี่สิทธิศักดิ์ครับ FC จากอยุธยาครับ มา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 เรามาดูนี่กันดีกว่าครับแต่ละก่อนอื่นครับนี่คือก่อนเรา <coughs> ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูธนบัตรห้าสิบบาทกันผมมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับนี่ผมมีเหรียญห้าบาทครับเพื่อนๆเมื่อวาน ซื้อมาคู่หนึ่ง เมื่อวานซื้อเหรียญคู่นี้มาคู่หนึ่งหนึ่งหมื่นสามพันบาทนี่คือเหรียญห้าบาทครับเหรียญห้าบาทสองเหรียญนี้ขายได้หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับอ่านี่ครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคา ว่ามีราคาเป็นเหรียญที่มีราคาครับดูนะครับใครมีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับหยิบขึ้นมาแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วดูครับด้านซ้ายมือเหรียญห้าบาทมีมูลค่า หนึ่งหมื่น ด้านขวามือเหรียญห้าบาทมีมูลค่า สี่พัน ครับขวาซ้ายมือ หนึ่งหมื่น ขวามือ สี่พัน นี่คือเหรียญห้าบาทครับมีคนบอกว่าพี่บำเพ็ญบอกว่ามีจ้าสวัสดีพี่แพทครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์จ้าพี่จ๋าพี่จ๋าใครอยู่ไหนกันบ้างพูดคุยทักทายกันหน่อยอ่าใครอยู่ไหนกันบ้างพูดคุยทักทายหน่อยนี่คือเหรียญห้าบาทครับ คู่นี้จ่ายเงินสดไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนี่คือเหรียญห้าบาทที่หายากครับต้องดูนะครับใครมีเหรียญห้าบาทดูให้เป็นปีนี้นะฮะรับไม่อั้นฟังดีๆนะครับ รับไม่อั้นมีซื้ออยู่เกือบทุกวันนี่อ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยมันก็มีที่มันเอามาโชว์แค่นั้นเนี่ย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 หยิบแค่บนโต๊ะเนี่ยหยิบแค่บนโต๊ะยังสี่เหรียญเลย หยิบแค่บนโต๊ะยังสี่เหรียญเลยครับอ่ะพี่ๆดูนะครับหยิบแค่บนโต๊ะเนี่ยหยิบที่วางอยู่แค่ตรงเนี้ยยังสี่เหรียญเลยสี่เหรียญนี้มูลค่าเป็นหมื่น ห้าไอหน้าเหรียญยี่สิบบาทแต่แลกเงินนะใครมีสี่เหรียญแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสี่เหรียญเนี่ยสองหมื่นบาทขั้นต่ำฟังดีๆครับสี่เหรียญสองหมื่นบาทขั้นต่ำใครมีเหรียญห้าบาทดูตามแบบที่ผมบอกดูตรงนี้ครับย้ำอีกหนึ่งทีนี่คือเหรียญห้าบาทที่หายากที่สุดของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ ดูนะครับดูที่ปีนะใครมีเหรียญแบบนี้ดูที่ปีครับดูให้เป็นปีสองห้าสี่ศูนย์เท่านั้นปีอื่นไม่มีราคามีราคาเฉพาะปีสี่สิบและปีสี่สิบหกเท่านั้นสี่สิบเหรียญละ สามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น สี่สิบหก สี่สิบหกเป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูสี่สิบหกเป็นแบบนี้ครับ สี่สิบหกเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะนี่คือเหรียญห้าบาทปีสี่สิบหกครับราคาเหรียญหนึ่งฟังดีๆครับราคาเหรียญหนึ่งสามร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทครับสามร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนี่คือเหรียญห้าบาทที่หายากถ้าเพื่อนๆพี่ๆเอาไปใช้ ใช้ได้แค่ห้าบาทฟังดีๆครับเพื่อนๆพี่ๆนำเหรียญห้าบาทอันนี้ไปใช้ก็ใช้ได้แค่ห้าบาทแต่ถ้าเจอเหรียญห้าแบบนี้ปีสี่หกอย่างน้อยสามร้อยห้าสิบค่าขนมลูกของท่านได้นะครับเป็นค่าขนมลูกของท่านได้แต่ถ้าเกิดท่านโชคดีฟังดีๆครับถ้าท่านโชคดีเจอคู่นี้แบบพี่ท่านนี้ครับเจอคู่นี้แบบพี่ท่านนี้รับเงินครับฟังดีๆครับรับเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี่คือเหรียญห้าปีสี่สิบครับ capture ครับ capture ครับท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญห้าที่ขายได้ต้องเป็นปีสี่สิบและปีสี่สิบหกเท่านั้นรบกวน capture แล้วพิมพ์สี่สิบกับสี่สิบหกเพื่อยืนยันให้แฟนเพจเพื่อนๆด้วยครับ รบกวนพิมพ์สี่สิบและสี่สิบหกเพื่อเป็นการยืนยันให้กับเพื่อนๆในเพจด้วยครับกราบงามๆครับท่านใดที่พิมพ์มาท่านใดที่กดไลค์กดหัวใจรัวๆมาขอให้ทุกท่านพบเจอของที่หายากและนำมาขายผมรับเงินได้ครับนี่ครับนี่คือเหรียญห้าบาทรับซื้อ หนึ่งหมื่น ฟังดีๆครับห้าบาทรับซื้ออันละหมื่นมันเยอะมากๆมันเยอะมากๆจริงๆครับนี่ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับมาครับมาครับนี่ฮะระหว่างรอเพื่อนๆครับนี่มีอะไรนี่คือเหรียญสิบ อ่าเพื่อนๆพี่ๆดูนี่คือเหรียญสิบบาทที่เราใช้จ่ายมีหลายท่านครับฟังดีๆครับโอ้กราบขอบพระคุณนะครับมีคนพิมพ์มาเต็มเลยมีมีคนพิมพ์มาเต็มเลยสี่ศูนย์ สี่หก สี่ศูนย์ สี่หกกราบงามๆจากใจครับกราบงามๆจากใจครับขอให้ความรู้ที่ผมมอบให้ทุกท่านท่านใดที่กดไลค์ให้ผมกดแชร์ให้ผมขอให้ความรู้ที่ผมมอบให้ทุกท่านบรรจุเข้าไปในสมองและขอให้ทุกท่านเจอของแบบนี้ครับนี่คือ ตู้ม้าแถวบ้านผมมีพลึบเลย <laughs> เดี๋ยวตำรวจไปลงนะจ๊ะพี่นี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าดูผิวเผินฟังดีๆครับดูผิวเผินจะเหมือนกับเหรียญสิบบาทปีแบบทั่วไปแต่พอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับแต่พอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับมีใครเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่ผมประกาศรับซื้อในราคาอันละเป็นพัน อันละเป็นพันครับสภาพสวยอันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทขั้นต่ำฟังดีๆครับสภาพสวยอันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทขั้นต่ำนี่คือเหรียญสิบบาทปั๊มเคลื่อนไส้เคลื่อนครับเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทแบบไส้เคลื่อนเพื่อนๆเห็นไหมฮะไส้ทองเหลืองกินมาในไส้สีขาวแบบที่ผมบอกพี่ๆเหมือนกับเหรียญกาญจนาเหรียญนี้นี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาที่รับซื้ออันละ สามพัน ครับนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาที่ผมรับซื้ออันละ สามพัน ครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับไส้มันเคลื่อนไส้สีเหลืองเนี่ยกินเข้ามาในไส้สีขาวเหรียญนี้ซื้อมาเป็นพันเหรียญนี้ซื้อมาเป็นพันครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับพอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นความผิดปกติแบบชัดเจนเห็นไหมครับไส้สีเหลืองกินเข้ามาในไส้สีขาวแบบเยอะมากๆไส้สีเหลืองครับกินเข้ามาในไส้สีขาวแบบเยอะมากๆนี่อันนี้กินเข้ามานิดเดียวมีทั้งกินเยอะกินน้อยครับเหลื่อมนิดนึงใช่ครับนี่ครับอันนี้นิดเดียวสภาพสวยผมรับซื้ออันเป็นพันนะฟังดีๆครับถ้าเป็นเหรียญที่สภาพสวยผมรับซื้ออันหนึ่งเป็นพันครับนี่ครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับที่ผมนำเหรียญแปลกๆมาให้เพื่อนๆได้ดูว่า เฮ้ยมันก็มีเหรียญแปลกๆแบบนี้หลงอยู่ตามบ้านของทุกท่านนะเพียงแค่เพื่อนๆหลายๆท่านเพียงแค่เพื่อนๆนะที่นี้ไม่เคยสังเกตครับฟังดีๆครับไม่เคยสังเกตว่ามันมีแบบนี้อยู่หรือว่าสังเกตเจอแล้วกูก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนใครมีแบบนี้นะครับสามารถส่งไปรษณีย์มาขายเดินทางมาขายผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาตินี่เห็นไหมเคลื่อนแบบนี้เคลื่อนนิดเดียวจากสิบบาทจะกลายเปลี่ยนเป็นเหรียญละพันนะฟังดีๆนะครับพี่ดานัทดารัชชานะครับบอกว่ามีเยอะเลยรับกี่เหรียญถ้ามีแบบนี้นะครับพี่นัดดานัดดานะครับผมรับไม่อั้นฟังดีๆครับใครมีแบบนี้ผมรับไม่อั้นนะครับมาครับมาครับ capture ครับ capture แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ capture ครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่าครับมาครับมาครับนี่ครับเมื่อวานครับได้ซื้อเช่าพระพี่ท่านหนึ่งครับนี่คือพระชุดพระชุดเหรียญทองคำที่ผมเช่าพี่ท่านหนึ่งมาเมื่อวานฟังดีๆครับเช่าพี่ท่านหนึ่งมาเมื่อวานรับเงินเกือบ สามแสน บาทฟังดีๆครับรับเงินเกือบ สามแสน บาทใครมีพระเครื่องพระทองคำมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาผมยินดีรับเช่าให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับนี่คือพระทองคำครับเป็นพระที่ทำจากทองคำแท้ถ้าท่านนำไปขายร้านทองท่านจะเหลือแค่ราคาทองฟังดีๆครับท่านนำไปขายร้านทองท่านอาจจะเหลือแค่ราคาทองครับนี่ครับใครมีแบบนี้พระทองคำนะครับผมยินดีรับซื้อยินดีรับเช่าแน่นอนครับเหรียญทองคำครับเหรียญกระสาบทองคำผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองนะดูนะครับห้ามนำพวกนี้ห้ามนำเหรียญพวกนี้ไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูพระก่อนนี่คือพระพุทธชินราชอินโดจีนปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าครับนี่ครับสร้างขึ้นเพื่อแจกทหารตอนไปรบครับตอนไปรบในสงครามอินโดจีนครับมีทั้งแบบมีโค้ดและแบบไม่มีโค้ดครับตรงนี้เขาเรียกว่ามีโค้ดครับนี่ครับมีทั้งแบบมีโค้ดและไม่มีโค้ดสภาพสวยองค์หนึ่งหลายหมื่นนะสภาพสวยๆมีโค้ดองค์หนึ่งหลายหมื่นนะครับนี่ครับอันนี้เป็นพระของคุณแม่บุญเรือนครับพระของคุณแม่บุญเรือนวัดอาวุธครับแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะพระคุณแม่บุญเรือนเป็นพระเป็นแม่ชีที่ผมเคารพนับถือมากๆครับใครมีนะครับผมยินดีรับเช่านะผมชอบเก็บชอบสะสมท่านครับนี่ครับนี่คือพระสมเด็จครับพระสมเด็จของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับนี่ครับนี่ฮะออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามครับแบบนี้รับเช่านะครับเนื้อเขียวก้านมะลิกล่องครบอะไรครบเนี่ยหลักหมื่นนะหลักหมื่นนะครับใครบ้านพี่ๆท่านใดครับมีพระเลี่ยมทองคำแบบนี้ครับผมยินดีรับเช่าขวามือคือเหรียญหลวงปู่ทวดครับซ้ายมือคือเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับหรือเรียกว่าเหรียญปากน้ำประแสแบบนี้รับเช่าให้ราคาทุกท่านยุติธรรมแน่นอนครับใครมีพระเครื่องอย่าลืมนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับนี่พระคำหมากคำข้าวผมก็รับนี่ฮะเหรียญต่างประเทศ ฝากเรื่องเหรียญต่างประเทศอีกนิดนึงนะครับนี่คือเหรียญจีนครับใครมีเหรียญจีนแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้ออ่าฟังดีๆครับฝ่ายหนึ่งเรื่องครับนี่คือเหรียญจีนครับเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่ครับผมยินดีรับซื้อครับนี่ฮะให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนสตาร์ทตั้งแต่เหรียญหนึ่ง สองพัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทนะครับแบงค์จีนเหรียญจีนนะครับเหรียญต่างประเทศลอง add ไลน์ ไอ ดี แล้วส่งรูปมาประเมินราคานะเผื่อของพี่ๆเนี่ยมีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีเลยครับนี่คือเหรียญจีนครับแบบนี้มีราคาแบบนี้มีราคาเมื่อกี้มีคนถามถึงเหรียญหนึ่งบาทคุดหลังแบบครับมีคนเหรียญถามถึงเหรียญหนึ่งบาทคุดหลังแบบว่ารับไหมอ่าเหรียญหนึ่งบาทคุดหลังแบบก็รับนะครับแต่ถ้าของทุกท่านเป็นเหรียญหนึ่งบาทตราคุดแบบนี้ครับหลังเรียบอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทคุดหลังเรียบแบบนี้ผมรับซื้อนะครับนี่นี่หลังเรียบแบบนี้นี่ให้ทุกท่านดูครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราคุดครับท่านใดมีเหรียญหนึ่งบาทตราคุดปีสองห้าหนึ่งเจ็ดรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับท่านใดครับมีเหรียญหนึ่งบาทตราคุดปีสองห้าหนึ่งเจ็ดอยู่ที่บ้านรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราคุดที่มีราคาฟังดีๆครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราคุดที่มีราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทผมรับซื้อนะครับใครมีสภาพสวยเหรียญละหมื่นเก่าๆแบบนี้เหรียญหนึ่งห้าพันครับเก่าๆแบบนี้เหรียญหนึ่งห้าพันครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะแต่ย้ำนะครับเหรียญบาทคุดที่มีราคาต้องเป็นแบบปั๊มด้านเดียวเท่านั้นต้องเป็นแบบปั๊มด้านเดียวเท่านั้นครับปั๊มสองด้านยังไม่มีราคานะจ๊ะมาครับมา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 เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านี่คือธนบัตรห้าสิบบาทครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีธนบัตรรุ่นนี้บางใบมันจะมีราคาแค่ใบหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทแต่วันนี้ครับผมได้ซื้อธนบัตรจากพี่ท่านหนึ่ง มาครับเพื่อนๆพี่ๆเห็นความผิดปกติอะไรในธนบัตรใบนี้ไหมครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับอ่าดูนะครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทรัชกาลที่เก้าโพลิเมอร์กาญจนาภิเษกครับเพื่อนๆพี่ๆลองดูครับเพื่อนๆพี่ๆลองดูครับธนบัตรใบนี้มันผิดปกติตรงไหนมีใครเห็นบอกน้องหน่อยมีใครเห็นแล้วบอกผมหน่อยครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทโพลิเมอร์ที่หายากครับมีใครเห็นบอกน้องหน่อยมีใครเห็นความผิดปกติตรงไหนไหมเอ่ยนี่ครับแล้วผมก็ได้มีแหนบนี้มายืนยันว่าธนบัตรแบบนี้มันมีจริงแล้วเวลามันมามันมาทีแบบนี้มันหลงมาจริงๆครับมันหลงมาจริงๆครับอ่าดูนะครับดูนะครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทครับโพลิเมอร์กาญจนาภิเษกมีใครเห็นไหมธนบัตรใบนี้ผิดปกติตรงไหน มีความผิดปกติตรงไหนครับอ่าช่วยบอกน้องหน่อยช่วยบอกน้องหน่อยสังเกตดีๆสังเกตดีๆครับของแบบนี้หลงอยู่ตามบ้านเพื่อนๆครับของแบบนี้หลงอยู่ตามบ้านทุกท่านแน่นอนครับมาครับมาครับ มีคนบอกผมไหมเนาะมีคนบอกผมไหมเนาะมันผิดปกติยังไงมาแล้วครับเจอแล้วครับพี่วัดโคกสว่างครับบอกว่าผิดปกติที่ตัวเลขตบมือครับขอบพระคุณครั บ เลขบนไม่เหมือนกับเลขด้านล่าง ถูกต้องครับ เฉลยดีกว่า นี่คือธนบัตรห้าสิบบาทโพลิเมอร์กาญจนาภิเษกครับ นี่คือธนบัตรแบบที่หายากเพื่อนๆดูนะฮะ ดูดีๆครับ ด้านบนจะมีเลขอะไรครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า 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 หนึ่ง และพี่ๆลงมาดูที่ด้านล่างครับ ขอบพระคุณครับพี่อัธพลครับ เก้าเก้าหนึ่ง เลขท้ายข้างล่างเลขท้ายเก้าเก้าใช่ครับ ด้านล่างครับเพื่อนๆดูนะ ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า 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 เฮ้ย หนึ่งหาย เพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆดูครับ หนึ่งหาย สวัสดีพี่นิทัศน์ครับ ขอบพระคุณพี่นิทัศน์ครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ด้านบนครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า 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 เห็นไหมครับ หนึ่งไม่มี หนึ่งไม่มีครับ แต่ใบนี้ครับ มันมาแหนบเดียวกัน เพื่อนๆเห็นไหม นี่ อันนี้มีเลขแบบปกติ เก้าเก้าเก้าสอง เก้าเก้าเก้าสอง นี่ครับ อันนี้เป็น เก้าเก้าเก้าสาม นี่ครับ เพราะธนบัตรใบนี้ได้ค้นพบเจอโดยพี่เจ้าของครับ พี่เขาเขียนไว้เลยนี่ เพื่อนๆเห็นไหม ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง หายเก็บไว้เอาใบนี้ออกไปใบแรกตัวเลขหายไปหนึ่งหลัก ข้างบนมีเจ็ดหลักเลขหนึ่งหายข้างล่างมีแค่หกหลัก เห็นไหมครับ ธนบัตรพวกนี้เป็นเครื่องยืนยันกับพี่ๆได้เป็นอย่างดีว่าธนบัตรแบบนี้มันมีหลุดเล็ดลอดออกมาจริงๆ ใครมีแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพใหม่ใบหนึ่งสามสี่พันใบหนึ่งสามสี่พันแหนบนี้ครับ ซื้อพี่ก็มาใบแหนบละหมื่นแหนบนี้ซื้อพี่ก็มาในแหนบละหมื่น ซึ่งโดยปกติทั่วไปแหนบหนึ่งจะอยู่ประมาณ แปดพัน เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน แต่แหนบนี้จ่ายไปถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ เพราะอะไรครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบครับ เพราะเลขหาย เพราะเลขหายเพื่อนๆดูนะครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า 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 เพื่อนๆเห็นไหมครับ ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ capture ครับ capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับ ใคร capture แล้วพิมพ์บอกผมหน่อย ใคร capture แล้วพิมพ์บอกผมหน่อยครับว่าเลขมันใบนี้มันผิดปกติยังไงครับ ใคร capture แล้วกดหนึ่งกดแชร์ผมหน่อยครับ นี่ครับธนบัตรใบนี้หายากและขายได้จริงใครมีเอามาขายผมครับ ผมยินดีรับซื้อครับ เป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรห้าสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับ สามารถส่งไปรษณีย์มาขายเดินทางมาขายผมได้ถึงที่ร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับ พระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคานะของของท่านมีราคา ผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะ เพราะตอนนี้ไลน์มันเยอะมากๆ มันตอบไม่ทันจริงๆครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง หนึ่งพันสามร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ไม่ใช่สิ พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ